อ๋อ อันนี้ยังตัวนี้บัด ตัวนี้พิษสุนัขบ้า อ่ะ อันนี้ EP นี่ อัปเดตหมูน้อย ตัวนั้นพิษ ตัวนี้ฉีดพิษสุนัขบ้าว่าซั่น มันได้จักมื้อแล้วนี่ เฮาไล่มาน่ะ จักมื้อแล้วนี่มันออก 12 มื้อ อ่ะ อยู่ในช่วงนี้ ฮะ นี่หมู 12 มื้อ นี่ มันเป็นแบบไหน เป็นแบบคือของแม่คือกันบ่ ปวด โอ้ เอา นี่ 12 มื้อ โอ้ งามเว้ย มันก็เหลี่ยมขึ้นอยู่ตัวละ หลังจากมันได้กินนม เออ มุกดีอยู่ ว่าแม่นี่สิบ่มุกปานใด แม่มันดก โอ้ ขนาดบักหลอดก็ยังมุกเว้ย นี่บักหลอดกอกจอกนี่ ย่างคืออัน <laughs> มันรอดเสยเว้ย อ๋อ เขาให้เข็มมาพร้อม เออ เอ้ย อีก 4 มื้อปอดอีก ปอดบวม อ๋อ ธาตุเหล็ก เยอะ เออ มันก็ฉีดให้มันครบโลด ผ่านมาก็สิว่า เออ อันนี้ฉีดไปได้รอบหนึ่ง ธาตุเหล็กนี่ ได้ 9 มื้อ ครบ 9 มื้อก็ธาตุเหล็ก จัดไปแล้วธาตุเหล็กรอบหนึ่ง เออ ฉีดไปแล้วธาตุเหล็ก อันนี้จะฉีดพิษสุนัข หลุดดีเว้ยแม่ เออ ฉีดซ้ำนี่แล้ว ใหญ่แล้วมันจับยาก เห็นบ่บักเถิกนั่น พวกใหญ่ๆสุดนั่น อุ้ม โอ้ย ยากแฮงมันหนัก เอา ได้เวลาฉีดวัคซีนกัน อันนี้หมู 12 มื้อ ใส่นี่เหลี่ยมแล้ว จากมื้อคลอดจนฮอดมื้อนี้ 12 มื้อ รอบแรกธาตุเหล็กฉีดไปแล้ว งามนะ สมก่อน บ่เบิดก็ต้องแช่ไว้เด้ วัคซีนม่วน ฮะ ถิ่มเลยบ่นี่ โอ้ยยะ ธาตุเหล็กยังเก็บได้อยู่เนาะ ก็สิเหลืออยู่บ่หลายหั้นล่ะ ว่าเถาะ 2 ซีซี ปริมาณ 2 ซีซี ว่าเถาะ เฮาก็ คือว่าล่ะ เฮาก็ต้องบอกเขาล่ะ ส่ำเภสัชน่ะ เขาจ่ายยาน่ะ ต้องแจ้งเขา อ่ะ บาดนี้ เดี๋ยวขออนุญาตทำการฉีด บาดนี้ จักหน่อย โอ้ เสียงดังแฮง เอา เรียบร้อย นี่ ฉีดเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมด 12 ตัว แม่นี่เหลือ 12 โดนไปแล้วคนละหนึ่งเข็ม สบายใจฉ่ำ โอ้ ตัวมุกๆ ฉีดก็ฉีดระหว่างคอมัน ฉีดอยู่หม่องนั้น เพราะที่ตัวนั้นเลือดออก เห็นบ่ เลือดแดงๆ นี่ เลือดซึมๆ ระหว่างคอ อ่ะ บาดนี้ อันนี้ก็แล้วไปหนึ่งแม่ สมหนึ่งแม่ โดนไปแล้วคนละหนึ่งเข็ม วัคซีนกันพิษสุนัขบ้า มันเกี่ยวกับสัตว์นั่นแหละ บ่ว่าแต่หมาแต่หยังก็ต้องฉีด หมูคือกัน กันโรคกันภัย อันนี้เป็นบ่อเปิด บ่แม่นบ่อปิด บ่อเปิดเฮาก็ต้องระวังควบคุมโรคแหน่จักหน่อย นี่ อันนี้ก็คืออัปเดตหลังจากคลอดแล้วเนาะ แต่ว่าฉีดไปก่อนหน้านั้นแหละ เข็มแรก ธาตุเหล็ก อันนั้นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ประมาณ 9 มื้อบ่ ตั้งแต่คลอดมา ก็ฉีด บาดนี้ คอกนี่บาดนี้ นี่ คอกนี่บาด 11 ตัวคอกนี่ ถืกแม่ทับไปหนึ่งแม่ เดี๋ยวสิมาอธิบายให้ฟัง ขออนุญาตฉีดคอกนี้ก่อนบาดนี้ คิวต่อไป อ้าว เรียบร้อย คอกนี้ก็เสร็จไป นี่ หมู 12 มื้อ โอ้ เฮ็ดตัวมุกๆ เลยแม่นี่ แม่ที่ว่าตันๆ กว่าหมู่ ที่จริงลูกเขา 10 ตัวนี้ ไอ้ 11 ตัว ตัวนี้ ลูกเขา 12 ทับตายตัวหนึ่ง เหลือ 11 รอดแล้วละปานนี้บาดนี้ คือสิบ่มีทับแล้วละ มันหวิดแล้ว มาแรกๆก็ธรรมดาแน่ คอกก็กว้างกว่าเก่า เพราะตอนแรกอยู่คอกพุ้น สองคอก เอา ย้ายมาอยู่คอก มันกว้างนะ เวลานอน เวลาหลบหลีก มันจั่งสิง่าย เดี๋ยว อันนี้วัคซีนพิษสุนัขไปแล้ว เหลืออีกอย่างหนึ่งบาดนี้ โอ้ เลี้ยงหมูซุมื้อนี้ ฉีดเป็นฉีด เลี้ยงธรรมดาก็บ่ได้ ลูกหลาย ไปเฮ็ดมาขายวัคซีนคัก โอ้ย สวยเลยลูกมัน โอ้ย สวยเลย คักหลาย กินได้บาดนี้ หลังจากฉีดวัคซีนแล้ว เริ่มสิหานมกิน อันนี้ก็เหลือ ฉีดไปเมื่อวาน เป็นโรคพิษสุนัข คล้ายพิษสุนัขบ้าล่ะ พวกในตระกูลสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มันก็คือฉีดแบบเดียวกัน คล้ายๆนะ มันกันได้หลาย มันบ่ได้จบแค่นี้เลย มันมีหลายวัคซีนอยู่ ก็คือเข็มต่อไปบาดนี้ หลังจากทิ้งไปอีกจักหน่อย จักอาทิตย์ก็สิเป็น จักอาทิตย์ก็สิเป็นปอดบวม ฉีดปอดบวมอีก คราวแต่สมัย 10-20 ปีให้หลังเลี้ยง พ่อเลี้ยงมา บ่ได้ฉีดปานนี้เด้ แต่ว่าเที่ยวนี้รู้สึกว่ายุคซุมื้อนี้ วัคซีนกับไอ้ มันของคู่กันนะ คนก็บ่ต่างกันเดี๋ยวนี้ ฉีดเป็นฉีด จักวัคซีนหยังแหน่ หมูก็คือกัน นี่แหละ หลังจากเฮาอนุบาลเขาคลอดมาได้ ก็มีฉีดธาตุเหล็ก เสริมภูมิคุ้มกันให้เขาไป ภูมิคุ้มกันให้เขาไปเข็มหนึ่งแล้ว แต่บ่ได้ถ่ายมันนะ เข็มหนึ่ง หลังจากคลอดมาได้ประมาณจัก 9 10 จัก 9 จัก 10 มื้อไป จัก 9 จัก 10 มื้ออะ เริ่มฉีดได้แล้ว ไล่ฉีด เริ่มแรกก็เข็มแรกก็ธาตุเหล็ก เข็มต่อมาก็เมื่อวานเนี่ยพิษสุนัข เป็นพวกเกี่ยวกับนั่นล่ะ เป็นหมูนี่ล่ะ ฉีดกับหมู เพราะว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคือกัน แล้วก็ถัดต่อไปอีกมื้อใหม่ ก็สิเป็นนี่บาดนี้ เป็นปอดบวม อีกจักอาทิตย์ ก็สิต่อมาด้วยปอดบวม เนี่ย เข็มที่ 3 อะนะ ที่จริงมันมีอีก ตามอายุของหมูขึ้นไปอีก ตามอันนี้มัน แต่ว่าเนาะ ต้องเข้าใจไว้ว่าเป็นหยังมัน เฮาบ่ฉีดหลาย เพราะส่ำนี้ก็ ก็คงจะพอแล้วแหละสำหรับเรา แต่ว่าคันคนมีทุนมีอิหยังที่เขาต้องอันนี้เฮ็ดแบบระบบฟาร์มปิดอะ ฟาร์มหยังเขา โอ้ย มาตรฐานกว่านี้ อันนี้ของผมเป็นระบบฟาร์มเปิด เลี้ยงในจำนวนที่มันสามารถควบคุมดูแลได้ง่าย เฮาบ่ได้เลี้ยงหลายนะ ที่เหลือ ณ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณแม่หนึ่ง 12 แม่นี่ 11 มันก็รวมๆแล้วก็ 23 ตัว มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮาสามารถควบคุมระบบ ควบคุมไอ้ความสะอาดหรือควบคุมหยังได้ง่ายนะ ก็บ่ถือว่าคันระบบฟาร์มปิด มันต้องใช้ โอ้ ทั้งกำลังคน แล้วก็ใช้ถึงหลายๆองค์ประกอบ มันก็เลยกลายเป็นยุ่งยากซะเปล่าๆ เฮ็ดนี่คือหมายความว่าบ่ได้เฮ็ดให้มันยุ่งยากนะ เฮ็ดให้มันพอเฮาดูแลได้ เพราะเฮาบ่ได้มีเฉพาะหมู เฮาก็สามารถไปเฮ็ดอย่างอื่นได้ ไปเฮ็ดเวียก ไปเฮ็ดหยัง เฮาบ่ได้มาคลุกคลีอยู่กับมัน ก็บ่ฮู้ว่าผลกำไรหรือว่าผลตอบแทนมันน้อยมันมากส่ำใด เพียงแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดหลายๆอย่างเสริมกันเอา ก็เริ่มกินได้บาดนี้ หลังจากเฮา ลูกมันมุกดีๆ จากคลอดแม่นบ่ เฮาเริ่มไล่มาจากคลอดแล้วก็เริ่มฉีด เห็นบ่ ฉีดวัคซีน คลอดใหม่ๆมีหยังแหน่ คลอดใหม่ๆก็หนึ่งเลย ตัดหาง หางกระดุดอยู่นะ ตัดหาง ตัดสะดือเขา ใต้ท้องเขานี่ อันนี้สะดือมันก็หยังเขา แล้วก็ถัดมาก็ตัดแข้ว เวลามันแข้วมันแหลมคมมาก คมอีหลี ถ้าเฮาบ่ตัดไอ้พวงนมแม่มันเนี่ย หัวนมแม่มัน จุกนมแม่มันนี่ สิมีแผลเป็นแผล พอเป็นแผลแล้วบัดเกิดอาการติดเชื้อ แม่อาจจะเป็นแผลแล้วติดเชื้อ บ่สามารถให้นมลูกได้ แล้วก็เป็นเชื้อ แม่หมูนั่นก็ต้องไปรักษา ไปอันนี้ก็ยาก นี่คือขั้นตอนอนุบาลเด้ เฮาต้องเฮ็ดเองทุกขั้นตอน ถ้าไผคิดที่จะเลี้ยงหมู ถ้าบ่สามารถเก่ง เหมือนที่ผมบอกในคลิปต่างๆล่ะ คลิปที่ผมลงไป ถ้าผู้ใดบ่เก่ง บ่มีความชำนาญในเรื่องตรงนี้ ก็ไปฝึกไปหัดก่อน หรือก็เบิ่งเอาในช่องทางต่างๆ เขาก็ในยูทูบก็คงจะมี เขาก็จะสอนอยู่เปล่า ผมก็บ่เคยเบิ่ง ถ้าไผบ่มีความสามารถตรงนี้ ไปจ้างเขาเบิดทุกขั้นตอนน่ะ โอ้ย บ่เหลือหยังดอกครับ บ่ได้หยัง เฮาจะไปจ้างเขา เฮาต้องเฮ็ดเอง เฮ็ดเองทุกขั้นตอนนี่แหละ ตัดหาง ตัดแข้ว แล้วก็ตัดสะดือมันตอนคลอดใหม่ๆเลยเด้ แล้วก็มาฉีด ฉีดนี่ก็ฉีดตรงระหว่างอยู่ไอ้ตรงคอมัน มันจะมีอยู่หม่องหนาๆอยู่คอมัน อยู่ใต้หูน่ะ ข้างหูน่ะไป ข้างหูน่ะ ข้างใบหู ใต้คอ ก็คือตัวอย่างง่ายๆ มันอยู่ข้างใต้หูนี่ ฉีดระหว่างนี่ นี่ ฉีดตรงนี้มันนี่ ฉีดแถวนี่ ได้เบิดนี่ ตรงลำคอนี่ ฉีดเข้าไปเลย ฉีดเลย ก็บาเป็นอาทิตย์เป็นหยังกันไป ฉีดตามมันนี่ ตามอายุตามเวลามัน มันก็มีหลายอย่างอยู่ดอก ไปศึกษากันอีกที่ผู้เขามีความรู้กว่านี้ ผมก็ห่างมาโดนแล้ว หลังจากฉีดวัคซีนแล้ว หลังจากตอนจากหยัง จากตัดหางตัดหยังแล้วอะ ขั้นตอนต่อมา คือตอนหำบัดนี้ ยัง เนี่ย หำมันจะเป็นพวงอยู่ ให้เห็นหำน้อยๆ มัน ไข่หำตัวเถิก นั่นน่ะ นั่นน่ะ มันโตนอยู่นะ ตัวเถิก คันได้หมูเถิกเยอะดี เพราะว่ามันมุกเร็ว มันท่วมเร็ว อ้วนเร็วว่าซั่น มันจะหนาขึ้นเร็วกว่าหมูแม่ แต่ว่ามันก็คุกคีกันนั่นล่ะ แต่ว่าส่วนตัวเถิกจะขึ้นเร็ว หลังจากเฮาตอนแล้ว มันจะมุก มันจะเห็นเลย ภายในหลังจากเฮาแยกนม เฮากะไว้จักเดือนหนึ่งไป เอาง่ายว่าหลังจากไอ้นี่ จักเดือนหนึ่ง ส่วนมากบางฟาร์ม ส่วนใหญ่เขาก็ประมาณได้บ่ถึงเดือนดอก ประมาณ 15 16 มื้อ หรือไอ้นี่ก็เริ่มแล้ว ประมาณ 20 กว่ามื้อเขาก็แยกแล้ว ประมาณ 20 มื้อ เขาก็แยกไปขุนหัวอาหาร อัดหัวอาหารอย่างเดียวเลย แต่สำหรับคนที่แบบทุนมันน้อย อาหารยังบ่อยากให้มัน อันนี้เขาก็ให้มันกินนมไปก่อน ครบเดือน เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเขาจั่งจะแยกออกไปขุนหัวอาหารอีกทีหนึ่ง การแยกคลอด การแยกออกไป แยกออกจากคอก แยกออกจากแม่ก็คือการเอาไปขุนหัวอาหาร อัดหัวอาหารให้เร็วที่สุด อัดให้มันหัดกิน เอา พอออกไปนี่มันก็บ่หมายความว่ามันจะกินเลยได้หัวอาหาร มันต้องไปฝึกอีก ช่วงนั้นมันก็จะอันนี้แน่ จะเริ่ม มันหิว มันเริ่มกินบัด เฮาเริ่มเอาไปฝึก เอานมเม็ดให้มันกิน อาหารเม็ด นมเม็ด เดี๋ยวก็จั่งสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกขั้นตอนถัดไปว่าซั่นเถาะ อันนี้คืออัปเดตจากหลังคลอดมาแล้ว เพราะตอนคลอดเฮาก็เห็นแล้วว่าอนุบาลกันจั่งใด เฮ็ดจั่งใด ก็เห็นคร่าวๆละ มันก็บ่ได้ถ่ายแบบ 100% แต่คันมีโอกาส ถ้าคลิปเฮามันมีคนติดตาม มีคนดูเยอะๆ เฮามีกำลังใจ มีประสิทธิภาพที่จะถ่าย เฮาก็จะถ่ายมันดี เพราะว่าการทำคลิปนี่ เฮาทำโตคนเดียว เฮาเฮ็ดอยู่คนเดียว เฮาถ่ายอยู่คนเดียวล่ะ ถ่ายไปถ่ายจั่งซี้ ก็จะมีคำถามถามมาว่า มีคนเบิ่งมึงบ่ล่ะ ถ่ายไป คนเบิ่งบ่ เฮ็ดคลิปไปนี่ได้เงินไป รวยไป มีคนติดตาม มีคนกดคอมเมนต์ไป โอ้ บัดถ้าเฮาถ่ายๆ แหน่ก็ โอ้ มันยากแต่นำถ่ายคลิป วุ่นอยู่กับถ่ายล่ะ ย้านตายแต่บ่ได้ถ่าย จักสิถ่ายไปหยัง ถ่ายแล้วมีคนเบิ่งหรือเปล่า ถ่ายแล้วจักเขามาสงสัยมาติดตามมึง เขาถามมึงบ่ล่ะ เนี่ย มันเป็นคำตอบที่เฮามันจี๊ดๆ อยู่ในใจ แต่ว่าเฮาก็เพื่อเฮาอยากถ่าย เฮาก็อยากได้คอนเทนต์ดีๆ เฮาก็อยากเฮ็ดคอนเทนต์ออกมาให้พี่ให้น้องให้ทุกคนได้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยถ่ายๆ แบบเกร็งๆ นะ ถ่ายแบบบ่ 100% ถ่ายบ่ได้เต็มร้อย คนถ่ายให้ก็บ่มี เพราะว่าหยัง ผลตอบรับมันน้อย เฮาก็บ่สามารถที่จะเอิ้นคนที่เขามาถ่ายให้ได้ เพราะว่าเอาง่ายว่าคันสิใช้คำว่าบ้า บ้าคนเดียวก็ว่าได้ เอาง่ายว่าใช้คำว่าบ้าคนเดียวก็ว่าได้ บ้าละไป เขาก็จะมองว่าเป็นบ้า เฮ็ดอยู่หั่นล่ะ คือใช้คำว่าบ้าคนเดียวเนาะ ก็เลยก็ต้องเฮ็ดอยู่คนเดียว เฮ็ดให้เขาเห็น เฮ็ดให้เขาสำเร็จ อึดแต่คนที่คนเก่งมีฝีมือที่เขามาซอย มาแย่งกันเฮ็ด มาอยากมาเกาะมาแกะก็บ่อึดดอก แต่ว่าเฮาน่ะ คนธรรมดาทั่วไป บ่มีอิหยังน่าสนใจสักเท่าใด มันก็แค่เป็นคนแค่หลงใหลในการทำคลิป แล้วก็ถ่ายภาพ เก็บสตอรี่ เก็บเรื่องราวเจ้าของไว้ซื่อๆ สิได้จั่งใดจั่งใดก็บ่เคยเรียกร้องมันดอก แล้วแต่ทุกคนจะเห็นใจนะว่า บางทีเฮาก็โดน ได้รับแรงกระทบกระทั่งหรือแรงบั่นทอนเฮาเยอะแยะนะ ก็ฝากไว้ในคลิปจั่งซี้ละ ก็เลยอธิบายให้ฟังว่าเป็นหยังคือถ่ายบ่ให้มันชัด ให้มันอันนี้มันเจน ก็บ่ได้มีอิทธิพลทางด้านการถ่ายสูงขนาดนั้นนะ ถ้าเฮาแบบมีคนเบิ่งคนหยัง โอ้ หรือถ้าเป็นไปได้ เริ่มได้รายได้จากนี่ รับรองว่าปากต่อปากคนซากันเป็นพันๆ ไมล์พู้นล่ะ ก็ว่าได้เนาะ อ่ะ ก็ออกไปไกลแล้ว วกมาเรื่องหมูเฮา หมูเฮานี่ก็ เนี่ย ก็เริ่มมีการสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรง หลังจากที่เขาได้ออกจากท้องมา เขาก็กินนมเก่ง แล้วก็เริ่มเห็นได้เด่นชัดเลยว่ามันมุกขึ้น มันท้วนขึ้น จากต่างเก่าเยอะ เวลาเนี่ยเพิ่นก็กินอิ่มแหน่ มันก็จะฮู้เวลาว่าบ่ทันได้กิน มันก็จะใกล้เที่ยงใกล้หยังก็จั่งกิน นี่ หลังจากนั้น EP หน้าก็คงจะเป็นการตอนหำ เดี๋ยวมาถ่ายเบิ่ง ตอนก็คือบ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนๆ ดอก เพราะว่าเราต้องจับหมู เหมือน 4 เดือน เห็นบ่ ผมก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าต้องจับหมู ผมมาคาถ่ายก็ถืกฮ้ายอีก ถ้ามีผู้มาถ่ายนำมันก็โอเค เพราะเฮ็ดอยู่กับพ่อสองคน เขาก็ต่าง เขาก็อยากฟ้าวอยากแล้ว เขาบ่เข้าใจนำเฮาดอกว่าการจะต้องมาถ่ายทำไม จะต้องอิหยังอิหยังนะ เฮาก็ได้แค่แอบๆ แบบจังหวะมันอันนี้ เฮาก็ถ่ายๆ ไปจั่งซี้นะ อันนี้ก็คือมา คือลาวบ่อยู่แล้ว เฮาแล้วเวียกแล้วนะ เฮาจบภารกิจแล้ว คือการฉีดแล้ว เฮาก็เลยถ่ายเต็มรูปแบบ จั่งใดเพิ่นก็บ่ว่าแล้ว เพราะว่าเฮาบ่ได้ อันนี้ก็มันแล้ว เฮาฉีดเรียบร้อยแล้ว จนมันเข้าสภาวะนี้ เฮาก็ถ่ายได้ ก็เลยเป็นข้อมูลมาให้พี่ให้น้อง สำหรับผู้ที่กำลังอยากเลี้ยง เขาเรียกว่ากำลังคิดอยู่ สิเฮ็ดหยังดี สิเลี้ยงดีบ่หมู เลี้ยงแบบใด นี่ล่ะ ส่วนคอกเนี่ย เฮาก็บ่ต้องเอาสูงแฮงนะ ตามเห็น เดี๋ยวเรื่องคอกเดี๋ยวจะมา EP หน้าก็จะมาอธิบายให้ฟังว่าเฮ็ดจั่งใด จะไปใด แบบใด แต่เห็นจั่งซี้ก็คร่าวๆ แล้วบ่ต้องเอาสูงดอก หมูม่วนนี่มันบ่ดื้อ มันบ่เต้นข้ามง่ายๆ ดอก มันบ่อิหยังดอก อย่างนี้ อย่างช่องลมช่องหยังก็ระบายอากาศก็มี เดี๋ยว EP หน้าสิมาเว้าเรื่องคอกเรื่องหยัง จะเอาให้ละเอียด ตรงนี้ก็จบไป ตรงนี้ก็ ตรงนี้เป็นคอก คอกเก็บขี้หมูเฮ็ดเจาะๆ เดี๋ยวคันมันเป็นได้มันก็สิตีคอกอยู่มั้ง คือเก็บซื่อๆ หมูมันจะเยอะเด้บาดนี้ นี่คือ นี่ก็จะมาอธิบายอีก EP หน้าว่าเฮาได้จากอีหยังจากหมูมั่งแหน่ ส่วนใดแหน่ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของกำไรหมู เดี๋ยวก็จะมาเว้าให้ฟัง เป็น EP EP ไป เพราะเกี่ยวกับหมูเยอะแยะ นี่ก็หลังจากคลอดก็บ่ได้อัปเดต ก็เพิ่งมาอัปเดตอีกทีนึงแล้วเนี่ย นี่คือหลังคลอด ตอนนี้หมูก็ได้อยู่ประมาณเกือบ 10 กว่ามื้อละ 10 กว่าแล้วล่ะ 10 กว่ามื้อแล้ว หมูนี่ 10 กว่ามื้อแล้ว หลังจากคลอด ก็มาอัปเดตอีกทีนึง EP นี้ คันสนใจ คันเห็นว่ามีประโยชน์ คันเห็นว่ามัน ไอ้นั่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตาม ฝากคอมเมนต์ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ครับ เขาจะบ่ได้ว่าผมบ้า แล้วบ่ได้เพ้อเจ้อ แล้วก็เฮ็ดไปแล้วก็บ่มีคนเบิ่ง เฮ็ดไปตัวบ้าๆ บอๆ เฮ็ดไปเสียเวลาทำมาหากิน มายืนถ่าย มาเว้า มาเสวนาอยู่นี่ เว้าคนเดียว เว้าไปโคมป่าโคมดงไปจั่งซี้นะ ก็อย่าลืมฝากติดตามช่องสมปีสมปุ้ย ฝากแชร์ให้คนอื่น แนะนำให้คนที่เขาอยากเลี้ยง อยากศึกษาเลี้ยงหมู ก็ฝาก เดี๋ยวผมก็จะสิมาอธิบายรายละเอียดของหมูอีก ให้จนครบ จนละเอียดจนจบครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ ช่องสมปีสมปุ้ยเฮา EP นี้ก็คงจะประมาณนี้ครับผม เกี่ยวกับหมู มันอัปเดตแล้ว ก็จะประมาณนี้ ก็จะลากันไปกับหมูน้อยครับผม บัดนี้ก็โอเค ก็สวัสดีครับผม ดกคัก เต็มคาราเบลเลยชุดนี้ สายพันธุ์ดกจริงๆ ออกมาบ่หลุด 12 14 นี่ เฮ้ย ออกมาคักมาแน่แท้สู สมใจอยากบ่บาดนี้ แม่นี่สิบ่ค่อยมุกคือแม่นั่นปานใด เพราะว่ามันออกดกแฮง แต่ก็แป๊บเดียวทันกัน เพราะหมูออกรุ่นเดียวกัน ออกผสมได้งามมาก ออกใส่กันอย่างดีเลย ชุดนี้ แจ๋วเลย เอานะ ออกมาตรวจมาเช็ค เพราะว่าต้องเบิ่งตลอด มันสิทับลูกมันนะ กอมันต้องเบิ่ง โอ้ย บ่อยู่เลย ปวดคอ จัง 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 คัก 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 คัก